ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้า ขอ ศิร สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้น โมสันทิติโก อาคาลิโกเอ หิปัสสิโก มีคุณอานนท์ อเนกนับเหลือรา ข้าขอนบหมู่พระสดา พบทรงคุณ
ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา กำหนดแล้วว่า วางรองเท้าอย่างไรให้เป็นระเบียบ บางคนโครงงานบางคนเขียนบอกว่าโครงงาน ส้นชนตึก ส้นชนขอบ แอบส้น ถอดวางบนชั้น แต่ละชั้นโครงงานไม่เหมือนกันอยู่ที่บริบทของแต่ละคน จะดูว่านักเรียนเป็นคนดีมีระเบียบวินัยหรือเปล่าดูว่าโรงเรียนนี้มีระเบียบวินัยบอกดูจากการใส่รองเท้า นักเรียนเชื่อผอ.ไหม บางคนใส่รองเท้าเหยียบส้น แสดงว่าคนคนนี้นั้นขี้เกียจ ทำอะไรไม่เจริญ เนี่ย ข้อที่สองไม่รักษาสมบัติของตัวเอง การใส่รองเท้าเหยียบส้นทำให้รองเท้าสึกไวพังไวเสียไว แล้วก็พ่อแม่เสียสตังค์ เอ๊ะบางคนอยู่บ้านเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยมีที่เก็บกระโดดเอ๊ะ เอ๊ะแม่สันหลังปุ๊บเอ๊ะ นะ จับไปแล้วก็ถอดวางดีๆเข้ามือมันสกปรกก็เอาไปล้าง บางคนใส่รองเท้าใส่ปั๊บปั๊บใส่ส้นไม่ได้เคาะก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกปลายพังหมด หัวนี่คู่ดำด่างเลยนะยิ่งรองเท้าดำนะคะจบมาเรียนนักเรียนต้องเคาะรองเท้าดูก่อนว่ามีงูตะขาบแมงป่องมันอยู่ในรองเท้าไหม เคยมีแล้วบางคนจับยัดใส่ไปเอ้ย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 อะไรวะโผล่มาพวกงูหัวฉา งูตัวน้อยๆ งูตัวน้อยๆเข้าไปเคาะดูก่อน มีไหม เดินต้องตรงคอคน เออตรงคอคนหน้าทำยังไงตรงคอคนหน้า อ้าวลุกมาลุกมา สองคนตะกิดมาแล้วเธอเดินกับเธอแล้วยืนยืนข้างหลัง คนยืนข้างหน้าคน เออเธอว่าคนอยู่หน้านี่จะเป็นคนสูงหรือคนต่ำ อ่าต้องเป็นคนต่ำเวลาเดินตรงคอคนหน้าคืออย่างนี้ อย่างนี้ตรงคอคนหน้าอย่างนี้นี่อย่างนี้นี่ตรงคอไหมเนี่ย ตรงหรือไม่ตรง ตอบดังๆตรงหรือไม่ตรง เออ เดินเดินอย่างนี้ตรงคอคนหน้าไหมเนี่ย มันมีคนเดินอย่างนี้เนี่ย มีพอไปโรงเรียนไปโรงเรียนอยู่โรงเรียนหนึ่งโรงเรียนนะเขาเดินเขากำลังจะกลับบ้านโรงเรียนนะเนี่ยนะ เดินตรงคอคนหน้านี่ต้องให้ตรงอย่างนี้ เดินตรงคอคนหน้า ชิดด้าน ตอบด้วยชิดด้าน ชิดด้าน ทำไมไม่ชิดด้านซ้าย รถมันมาทางซ้าย รถมันมาทางซ้ายเวลาจราจรมาเนี่ยขับรถก็ด้าน ขี่จักรยานก็ด้าน เอาไม่ตอบแล้วขี่จักรยานด้าน เออขับรถยนต์ด้าน ขับมอเตอร์ไซค์ด้าน เวลาเดินเดินด้าน ด้านซ้ายเตี่ยเนี่ย เวลาเดินเดินด้าน เดินด้าน ตรงคอคน มีอยู่ห้ายอที่เป็นข้อห้ามคือ แถวตรง ตรง ห้ามขยับห้ามขยับ